บรรยากาศดีๆนะครับผมยาปูบ้านหนองผือนะครับมื้อนี้ก็สิมาลองบั้งไฟนะครับถือโอกาสลองบั้งไฟฉลองยาปูนะครับผมในการเฮ็ดหางเบาที่สุดนะครับ80 กรัมนะครับผมรวมหนวดกุ้งก็ตกอยู่ที่1ขีดพอดีเป๊ะบ่ขาดบ่เกินนะครับเมืองว่าสิไปได้บ่ได้นะครับขณะนี้6 โมงกำลังสิเคิงอากาศก็ดีเหลือเกินตะเวนขึ้นงามๆครับผมบรรยากาศดีๆจากหนองผือซิตี้ในล่องของกันแล้วครับมื้อนี้ชาวบ้านก็กำลังทยอยมานะครับเป็นการเลี้ยงยาปูใหญ่ของหมู่บ้านนะครับ ทีมงานบั้งไฟนะครับเอามา2บั้งนะครับของเทพเอลไว้นะครับกับเทพบุตรนะครับเทพเอลไว้หางแดงนะครับเทพบุตรหางสีฟ้านะครับทางพูนนะ ครับ ปล่อยหาง80 กรัมก่อนนะครับตอนนี้เริ่มถอยออกมาแล้วเทพบุตรพญาแลบั้งไฟบั้งนี้หางใส่80 กรัมนะครับสีรอดบ่รอดมาเมืองกันเป็นการทดลองนะครับแบบใหม่หางที่เบาที่สุด นับ
3 2 1
โอ้โหของแท้
ตึงตึงตึงแล้ว
บ่ได้สุเลยเว้ย
เหยียดไปได้วะ
เหยียดคือเก่าครับตึงกับเหยียดคือเก่า
ยังเสดือดอยู่
เหยียดคือเก่า
ยังเสดือดอยู่
เหยียดคือเก่าโอ้ยคองามมากนะครับคองามแห้ง้
โอ แน่นอนแน่นอน้
โอ
ยังเสดือดอยู่เว้ย
นอนแล้ว
เป็นจังได
สองบ่ได้เล็กมันเสดือดเล็กสอง
เบิ่งข้อเบิ่งข้ออ้ามหางอยู่วะ หางจังไปจังไหน
โอ้
โอ้ยเบามากๆนะครับเหลื่อมแมบๆเลย เบามากๆ
เฮ้ยหางเป็ดครับ
ยี่ปอกหามันเบ้าเลย
หาง80นะครับ
85 กรัม
เบาเบาเบา
โอ้ยถ้าได้เศร้าเนี่ย
เบานะครับเบา
เลย
โอ้ยกล้องไม่เห็นดอกเบาเอ้ย
ปัดไฟเลย โอ้แย่แย่แต่พอเดี๋ยว
ปล่อยหกขุนต่อนะครับมื้อนี้ไปซี่บ้าง
ไปนั่นแหละแล้วไล่มาให้ลาดมาให้
สร้างเพิ่นมาลองสูตรนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับหางเบามันเสียให้หนวดกุ้งเบาไปนำนะครับมีความเสี่ยง ช่วงคอสะบัด L สิมี 2 L นะครับ L บนกับ L ล่างที่ผมบอกนะครับ หัวก็หมุนหนวดกุ้งก็ต้องประคองหัวหมุนนำนะครับแล้วก็ส่วนหาง L ก็ต้องประคองหางนำมีความเสี่ยงนะครับหางเบาแต่ถือว่าหางพานนะครับ มีผู้ใจดีนะครับเก็บบั้งไฟมาให้มึง <laughs> นะครับบังหาง80 กรัมนะครับ80 กรัม สภาพหางสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับสมบูรณ์แบบทุกอย่าง นี่ครับ เผาเป็นเผานะครับ อาการก็คือ ติดกันไฟน้อยโพดนะครับ
ไฟใหญ่ๆนะ
สภาพหางนะครับนะเมืองนะครับ กินเบียงไปฝั่งหนึ่งนะ ออกฝั่งหนึ่งนะครับ
มันตัวยังอันนี้อยู่
โอ้ยหางยังแข็งแรงเลยครับเป๊กเลยครับบอกเลย
กง
หางยังแข็งแรงเลยครับ
กงพอดีอยู่ กงดีอยู่นี่ซ้ำนี่
แมนกงหลับล่มเลย ถ้าเกิดว่ากันไฟปกติก็เบานะครับ300ว่าแต่ผืด เป็นการทดลองนะครับว่าหางเบานี่เอาอยู่หรือเปล่าสรุปว่าหางเบาเอาอยู่
โอ้
ดีวี่เลยนะครับ ลา ชาโบดำ
เอ๊ะปลากไว้
พูดเองจะไป
โอ้ยเขาออกบ้านออกบ้านเนาะ
ออกอยู่ออกอยู่
โอ้
มันสิล่มไปบ่
คอสวย
แน่นอน
สมบูรณ์แบบนะครับตัดหัว นี่
จับ
จักว่า
บ่เห็นเหลื่อมเลยแม่นบ่เห็นเลย
สองบัง
เหมือนมันดับไปซื่อๆบ่
ไปแล้วบางเลข
ไป
180หัวจวงนี่ดิ เผาหลายโพด ต้มมา
ไปนอกไปในเก็บซาก
ตัวนี้คือยีบ่ดอกนี่ตกพี่เลย มันจะปิ้วมาได้พี่
แม่นเผาดีหมดป่ะพี่
หางควน โอ้น่ะจะไปเก็บโอ้ยหางเขียบ
โอ้นั่นดิ
โอ้ย
หางมันกวน
ครับเห็นแล้วตาเปล่าเห็นแล้วตาเปล่าเห็นแล้ว
3 2 1
เอออันนี้คือ
โอ้ยตรงดิ่งเลย ไปแล้วทีนี้ ยืดขึ้นไปอีกยืดขึ้นไปอีก
โอ้หลักก็งาม งามโอ้
แน่นอน
ขึ้นงามอยู่
ตรงโอ้คอมโซ่ตรงอยู่
บอกเลยว่าบ่เห็นครับ
บอกเลยว่าปวดข้อ ฟังเสียงเลยผู้ใหญ่ฟังเสียง
3 2 1
โอ้ยแหบบ่แม่นบ่ มันงัวมันวีเถียงขับพังหรอวะ
ไปบังบ่ป้าไปตัวไปบังงัวเลย
เขาทานอยู่